ทำไร
谁知道你的
เออ
ลุงไปไหนเราไม่รู้ว่าเดิน
โน่นเดินไปโน่นโน่นนะ เยาวราชยามค่ำคืน พร้อมผู้คนอีกนับแสนล้าน
โอ้เขาสวยสตอรี่เขามีไฟกระพริบด้วย ฟ้าร้อง
ร้านอะไร ก๋วยจั๊บป้วนโภชนาหน้าโรง คนเยอะจัด ร้านนี้เหรอ
นี่ไงเวลาเดียวกันเรานั่งข้างใน
เหรอ
ที่เราบอกที่เขาบอกว่าทำไมร้านนี้ เต็ม
อ๋อใช่ร้านหน้าโรงหนังเรากินข้างในจำได้
อันนี้เราอันนี้เราอยู่ถนนเยาวราชกันนะคะ ทุกคน ทำไมมันมันเอ็นไม่ได้วะ
ไป ถามว่าแฟนไป
อันนี้อันนี้เราอยู่ที่ถนนเยาวราชกันนะคะ ดูบรรยากาศ
เอามาตอบตาตอบแล้ว
ปะ
หนึ่งสองสาม
เขาด้วย ดีเลย แล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะเดินไปสำเพ็งไปกล้องหน้าไงคะ
เมโทรเกาหลี ก็เนี่ยกองหน้า
ไม่ไม่ไปกล้องทางเนี้ย
กดค้าง ไปแล้ว
อ๋อไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นกล้อง อ๋อ ไม่เห็นใช่ไม่เป็นครับ ดูนะคะเดี๋ยวเราเราอันนี้เราอยู่ ย่านที่ของของกินเต็มไปหมดเลยนะคะ น่ากินมาก ดูบรรยากาศเยาวราชนะจ๊ะ เขาบอกว่าเขาเป็นตำนานนะคะ ชอบกินตำไวไม่ชอบกินตำนาน โอ้โห ทำไมเยาวราชดีขนาดนี้เนี่ย มีคนบอกว่าจะซื้อเกาลักซื้อไหมคะ เอาไว้ก่อนตังเหลือยี่สิบ
เดี๋ยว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 โทษนะจ๊ะ
เดินเดินออกมาก็ได้ ไม่รู้ว่าออกมานี่ออกมา
เจมาทางนี้
ระวังรถ
บุ้มแอบลูก เอาตอมไปฝะไปจูงมือน้องไว้ดีระวังรถ
เนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออถ้าซอยไหนอะ
นู่นไปอีก
นี่คือเราจะไปไหนกัน
สำ
ว้าว
สำราญ
เม็ดละบาทจ้า
อะไรอ่ะ
มีคนละครึ่งด้วย
ใช่
ป้าตอม ป้าตอมป้าตอม เอาเอาเอาอูดบอกว่าซื้อขากลับ โอเคเพราะว่าเราไม่ต้องหนักไม่ต้อง
เพราะเราต้องเดินกลับทางนี้อยู่แล้วไง
อย่าลืมเตือนนะ
เยเยตอม โต๊ะเบอร์สี่นี่ว่างหมูเตะสักสักสักรอบปะ อืม
ใช่ไหม
ครับ
ขายยังไงคะ
อันละสิบห้าบาทมีหวานกับเค็มครับ
เอาหวานสองอันค่ะ
ครับ
ขนมเบื้องที่ซื้อมานะจ๊ะ พ่อเขาจะลองคนละชิ้นเด้อ
แดกไงให้โลกจำ
ปิง ในรูปดูมุมมามากเลยอะ ไหนกินบ้างดิ ไหนกินบ้าง
รสชาติเหมือน
ทางแปลก
ตังแตก
แล้วพอยังไม่พอพี่จะตูม
อืม
พี่จะตูมอีก
ว่าดี
อันนี้อร่อย เอาสิบไม้ค่ะ ทานเลยได้ไหมคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีความสุขทุกคนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและการทางสายตา
ตังอ่ะ ขอเก้าอี้นั่งได้ไหมคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ได้ค่ะ
เป็นไง เนี่ยเหรอ
หาน้ำค่ะ ไปดูร้านน้ำที่เราจะเลือกกิน
ไหน
แคนตาลูป เดี๋ยวเราแกะ ก่อนนะคะ อร่อยนะ อร่อยนะ อืม
ยังไม่เป็น
อร่อยอยู่ อร่อยอยู่
ร้านนี้ก็ไปสั่ง
หมูย่างดัง
เหรอ เพราะว่าดัง
อ่ะร้อยหนึ่ง ตังไม่ถึง เท่าไหร่ นี่มา
แล้วเมื่อกี้ไหน
นี่ตังทอนอยู่ห้าสิบห้า
ตังทอน
เรามากินหมึกย่างต่อกันนะคะ
เอาอะไร
เอาคิวไหม รอตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ มารอหมึกย่างกันนะคะ เดี๋ยวเราลองลองดูว่าหมึกย่างนี้เรา มันจะเด็ด พอที่คุณปิงจะรอไหมคะ คิวที่แปดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้เพิ่งรันคิวที่ห้าไป
ไม่แดกแล้วค่ะนานขนาดนั้นนะคะ ไม่แดกค่ะ เดี๋ยวปั๊บก่อน ได้แล้วค่ะทุกคน
ดูปลาหมึก
ได้แล้วค่ะ
อ่ะ จุ่มลงมา โอ้ยเห็นแล้วผักชี
ไปไหนอ่ะ ปี เอาแมสออกเลย
มาให้ดูให้ดูอ่ะ โอ้โห มีแต่พริก
เต็งคีบ
ใครเห็นก็ว่าตะกะ
มันมองไม่เห็นอ่ะ กล้องมันใกล้อ่ะ
น้ำจิ้มดี
ตาเขาแดงชิกินดิ
กินป่ะ น้ำจิ้มอร่อย
อืม อ๋อ
ถึงพริกถึงกระเทียม
อืมเผ็ดอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
ยิ่งกินกับผักชียิ่งอร่อย จุ๊บจุ๊บ
ลองดูเฉยๆเขาเข้าเอง อืมปิ้งเผ็ดมากอ่ะ
อืม นี่เราจะเล่นกันหมดเลยเหรอ
เตงเตงจะบอกว่าอะไรนะ เล่นกันหมดเลยเหรอเขากินได้แค่นิดเดียวเอง <laughs> ที่ตัวเองกินอยู่คนเดียว เราของกินมั่ง อืม ดีดีอ่ะเตงน้ำจิ้มดี แต่เขาว่าเผ็ด อืม เผ็ดปะวะ
เอาหมดเลยเหรอ่ะ
ก็กล้องมันใกล้มันต้องไกล พอแล้ววอ เขายังกินไม่ถึงไหนเลย อืมเอากินโชว์
เผ็ดแสบแตกเลย
ดูกล้องด้วย
อืม
เตง เตงเผ็ดใช่ไหม เขาไม่เผ็ดเนี่ยเขาเลยว่าอร่อย
พอรอหมดได้แล้ว
คงไม่ค่อยมีเวลามากับตัวเองจริงแล้วล่ะ ทำแต่งาน
โตเกียวไม่กลัวกลัวโตไม่ทันกิน
โอ้โห
เกี่ยว อันนี้ขนมเบื้องเบื้องจริง เบื้องครีม
แกเผ็ดเอาปะ
ไม่เอา
จริงเขาว่าไม่ผ่าน แต่เขาว่ากินได้
ทรงมันไม่ได้
น้ำเปล่าว่าร้านเนี่ยสิบบาท
ไม่เอา นี่ร้านอะไรอะคนเพียบเลย ร้านอะไรครับเนี่ยคนเพียบเลย
เขาก็ฮิตกินกัน
คนเพียบเลย เจอปลาหมึกอีกหนึ่งร้าน
เนื้อสัตว์หากระดาษชื่ออะไรจ้า
อะไรนะ
สองร้อยค่ะ
อะไรสองร้อย
กระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลาสองร้อยอะไรจ๊ะ
อย่างเดียวค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
คนจริง
ตรงนี้ไม่ต้องเสียเวลา ปุดเลยอ่ะ
เดือดอย่างกับกระทะทองแดง นี่ก็สายโซเชียล
เข้าไม่ได้อ่ะ
ช่วยกินหน่อย อะไรไม่ชอบกินกระเพาะปลา
ไม่มีเส้นหรอกระเพาะปลาเนี่ย
ไม่มีถ้ามีก็สั่งค่ะ
เย็นก็
จริงต้องมีหมี่ขาวนะ
<laughs>
มีมีร้อยหนึ่ง มันมี
แต่โต๊ะจีนมันก็ไม่ใส่ใส่หมี่นะ
นี่อันนี้ไม่ใช่หมูนะเห็ดโอ้ยเอานี้ออกไปดิ ขยะ
ใช่เห็ด เห็ด
เหี้ย
<laughs>
มันหมายความว่าไงนะเธอ ฉันเคยทำไปที่เธอให้มา ใช่ไหมเป็นเธอคนจริงหรือเปล่า รู้ไหม หัวใจฉัน ชอบเธอมาก แต่เธอ ยังไม่พอ
อารมณ์มันพัด
ฉันยังรอเธอ
เอา
เอา อ๋อ
<laughs> ต้องเปลี่ยนกล้อง
แบบไม่บิดแบบไม่ได้บิดแบบ
ไม่อาจคว้าไปไกลหรือเปล่า แสงเดือนของเธอเธอ ฉันมอง เธอใจของเธอ ก็มาทำได้
แค่เนี้ยแค่เอวอ่ะ
ชอบแค่เธอคนเดียวไม่สนใจกับใคร
ปิด ปิดขี้แตกแล้ว
ไว้วันไป
หันมามองกล้องนี้
เธอเป็น
เอ้ยไม่ต้องหันไม่ต้องมองอ่ะดีละ
เธอ ผู้ชาย
ได้ยังเนี่ยพี่ฟองอ่ะ
ได้ไปเยอะ
คุยกับเธอรู้ ไม่รู้ มีแค่เธอแค่เธอคนเดียว
โอ้พี่กล้องอ่ะ
ได้ ไปแล้ว
ไปยังอัดวิดีโอเนี่ย
เข้ามาวิดีโออยู่
ทำไมทองใบนะ
ที่เธอส่งให้ฉันฟัง
ไปเปลี่ยนชื่อเขาหมด
สวัสดีเราเป็นทัวร์จีนนะคะทุกคนวันนี้เรามาอยู่เยาวราชกันค่ะ
ทุกครั้งที่เพล หัวใจ ฉันสั่น
แก๊งเด็กเวร
หา มาถึงเธอทุกวัน
เฮ้ยถ่ายอีก
ยังจำทุกคำที่เธอ
โอ้ยอย่าหันหน้ามาเต็มดิ
ต่อ ใจ ของเธอไม่ไปหรือยังให้ฉันเป็นเจ้าคนเศร้าเหมือนกันเจ็บช้ำด้วยใจไม่พอหรือยังต้องการที่ฉันเปิดมือให้เธอคนเดียว
ไปเถอะ
มาดิเดินมา
โอ้โหพูดจะไม่น่าถ่ายเลยบอกอ้วนอ่ะ เป็นไรอ่ะคิดเตอร์มันเหมือนทัวร์จีนมากทุกคนเป็นเดินถือกล้องโกโปร มึงขาดอย่างหนึ่งนะหมวกอ่ะไม่งั้นมึงเหมือนแล้ว
อ่า เจ้าสีโจ้วะ เดี๋ยวให้มันติดอ่ะอ่ะเน่เน่เดี๋ยวเราพูดโซสีโจโจจิงเอดีโชพิงโชซิงโซ ซิงโซซีเดี๋ยวให้ทำไม
มึงจะไม่ชัด ก็มันอันเล็กอ่ะ
โซซีโชเซอีหาถ้าอันใหญ่จะเรียกโกโป
เอายืดออกไปหน่อยดีใกล้ๆแล้วมันอ้วนอ่ะ
มันไกลอยู่แล้วเวลาภาพมา
เออเราทำอะไรกันล่ะทุกคน
เซิงซีโช
เมื่อกี้ช้าไม่ดันก็เอาถ่ายตามร้านที่ไปกินรีวิวแหละ
อีโชโปซีโช ถ่ายไปกินมาแล้ว กูทำมาแล้ว ซีชีโซซีโชเนี่ย
บรรยายภาษาจีน
ดูคนนะคะ
ทิ้งวันร้อน
ดูคนนะคะ
นี่เราไปขึ้นที่ไหนอ่ะตอนนี้เราแดกเสร็จแล้วที่ขนมหวานร้านเนี่ยน่ากินที่มันนั่งกินแดกยัง
เออกูไม่ค่อยอยากกินกูดูเขาสกปรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าเออคนเยอะไม่อยากกิน
ข้าว ก็ซื้อไงซื้อแบบซื้อกลับไปกินบ้านอ่ะ
สำเพ็งตอนนี้กำลังเปิดนะจ๊ะ
เราจะไปกันเหรอจะซื้ออะไร
ขี้เกียจอ่ะ ผมพรุ่งนี้ตื่นเช้าเหนื่อยนะ ระวังรถคนข้างหน้านะคะ ตรงนี้ตึกสวยดูดู ดูดู มามา มาอินุดูอันนี้คือทัวร์ของเรานะคะ อย่าเต้นบอกว่าอย่าเต้น
เต้นอะไรกระแดกดูของแดกอยู่
อย่าเต้น ทุกคนอารมณ์ดูอีช้างอุ้งหิว อยู่ในนี้แล้วดูสวยเนาะดูเด็ด เพราะกล้องนี้มันดีแบบมันปรับอ่ะ
ให้ผิงบ้าง
อะไรอ่ะ
อัดวิดีโอ
เพื่อ <laughs> จะไปลง YouTube ทำช่อง YouTube อยู่เฮ้ยรถเขาเลี้ยวเดินเร็วๆ
ว่าแต่คิวยังเดินช้าอยู่เลยอ่า ปุ๋ยนั่งตรงๆก็
ก็ดีเนาะ เอาไปไหนล่ะ
วิว
บอกเขายี่สิบบาทไปได้ถึงไหนอ่ะ
ไปแค่ตรงนั้นตรงคำว่าข้างทองใบ
ยี่สิบบาท
แล้วขับช้าๆจะถ่ายรูป
ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ
เราไปไหนกันเนี่ย
ไปดูแท็กซี่ตรงหัวโค้งแล้วก็กลับ
ที่
ว่า พริกไทยแดงมาก
ใช่ร้านก๋วยจั๊บญวนโภชนา
เนี่ยจะเตยเคยมากินร้านเนี้ย
หนูก็เคยกินแต่จำรสชาติไม่ได้ เดินไปดิ
มันก็สวย
นี่ไงเขามาร้านมึงอ่ะ
ร้านที่ในตำนานเหรอ
ใช่ในตำนานตั้งแต่เล็กยันโตอะค่ะทุกคน
ระวังพื้น